ส่วนแนวโน้มการพักโทษคุณทักษิณชินวัตรนะคะวันที่ 18 กุมภาพันธ์นี้ตอนนี้มีข่าวมาแล้วนะคุณผู้ชมคะว่าน่าจะไม่มีการอายัดตัวคุณทักษิณจากคดีมาตรา 112 นะคะแต่ก่อนอื่นที่จะมาฟังเรื่องนี้กันมาฟังเสียงคุณภูมิธรรมกันหน่อยนะคะเพราะคุณภูมิธรรมเนี่ยวันนี้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะคะทั้งประเด็นที่ยืนยันชัดเจนนะคะว่าคุณทักษิณเนี่ยกลับประเทศไทยนะคะก็เพราะว่าต้องการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วก็ทุกอย่างต้องเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมรวมถึงยังย้ำถึงจุดยืนของทางพรรคเพื่อไทยด้วยนะคะเกี่ยวกับการนิรโทษกรรมซึ่งมีคนถามว่าจุดยืนของพรรคเพื่อไทยเปลี่ยนไปหรือไม่ค่ะ
พรรคเพื่อไทย จะมีจุดยืนเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรจุดยืนพรรคเพื่อไทยก็ยืนตามพรรคเพื่อไทยได้เสนอไปตลอด ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับไม่เกี่ยวข้องกัน
ก็คิดว่า112ก็ยังไม่ควรมาเป็นอุปสรรคทั้งเรื่องออกกฎหมายนิรโทษกรรมด้วยทั้งเรื่องแก้รัฐธรรมนูญด้วยก็
แล้วเรายืนชัดเจนอยู่แล้วครับเรื่อง112เนี่ยเราก็ ต้องเคลียร์กันให้ชัดเจนก่อนว่า มันเป็นประเด็นความขัดแย้ง ถ้าคุยกันยังไม่จบมาเสนอเข้ามาแล้วก็มีเรื่อง112ก็จะเป็นปัญหา นะครับเรื่องนี้เรายืนยันอยู่แล้วไม่เกี่ยวกัน
ส่วนกรณีการพักโทษและการดำเนินคดีมาตรา 112 กับคุณทักษิณชินวัตรนะคะ ต้องไล่ตั้งแต่ขั้นตอนการพิจารณาพักโทษของคุณทักษิณก่อนซึ่งชื่อของคุณทักษิณเนี่ยเข้าเกณฑ์การพักโทษกรณีพิเศษทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยได้เสนอยังกระทรวงยุติธรรมเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนอยู่ระหว่างการรอประชุมของคณะกรรมการระดับกระทรวงซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานค่ะโดยกรณีที่คุณทักษิณจะจำคุกครบ180 วันนับจากวันที่ 22 สิงหาคมปี 66ก็จะครบนะคะ180 วันวันที่ 18 กุมภาพันธ์ปี 67 นี้นะคะและถ้าหากได้รับการพักโทษก็สามารถปล่อยตัวเข้าสู่กระบวนการคุมประพฤติได้เลยส่วนขั้นตอนการอายัดตัวคุณทักษิณทางกรมราชทัณฑ์มีเพียงหน้าที่แค่แจ้งวันปล่อยตัวให้กับพนักงานสอบสวนในคดี 112 และอัยการทราบจากนั้นจะเป็นหน้าที่ของกรมคุมประพฤติและชุดพนักงานสอบสวนในคดี 112 ค่ะล่าสุดนะคะเมื่ออัยการและตำรวจได้เข้าพบคุณทักษิณแจ้งข้อกล่าวหาที่โรงพยาบาลตำรวจตั้งแต่ 17 มกราคมที่ผ่านมาจึงไม่ต้องอายัดตัวแล้วแล้วก็อยู่ในขั้นตอนที่คุณทักษิณยื่นร้องขอความเป็นธรรมนะคะทำได้แค่ขอให้เพิ่มเงื่อนไขคุมประพฤติให้มาพบพนักงานอัยการโดยเร็วถ้าหากมีหมายเรียกเข้าให้การหรือว่าเข้ารับทราบความเห็นในคดีคุณทักษิณชินวัตรค่ะได้เข้าเกณฑ์การพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษเนื่องจากเจ็บป่วยร้ายแรงหรือว่าพิการหรือมีอายุตั้งแต่ 70 ปีขึ้นไปและเป็นนักโทษเด็ดขาดชั้นกลางขึ้นไปต้องโทษมาแล้ว 1 ใน 3 ที่ผ่านมาก็มีนักโทษบิ๊กเนมนะคะที่เคยเข้าเกณฑ์พักโทษกรณีเหตุพิเศษเช่นเดียวกันนี้ก็หลายคนอยู่นะคะอย่างคุณสมชัยคุณปลื้มนะคะรวมถึงคุณชลอเกิดเทศด้วยค่ะ